ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบช่วยกดกระดิ่งกดไลค์ Subscribe หรือแชร์นะครับให้กำลังใจอาตี๋คุยเปียโนกับทีมงานทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ